โอเคนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้พี่จะมาสุ่มเอาชุดทองนะครับผม โอ้โหล็อตแรกนะฮะได้ XP มา รอบที่2ได้อะไรอะ ยังไม่เข้าอ่ะ คือได้อะไรรอบนี้ โอ้โหยกรวบอีกสองอันเองอะ ปั๊บ โอ้โหอยู่ห่างไกลโอ้โหดาวทองไม่พอนะฮะเคขออนุญาตไปเติมแป๊บนึง โอเคนะครับตอนนี้พี่ก็เติมมาแล้วครับผมปะจัดไปเลย ปั๊บโอเค ตอนนี้เหลือระหว่าง1กับ2นะครับ ไม่ได้ให้มันลุกไป โอ้โหดูดิโคตรเท่คือจริงๆอยากให้มันมีเอฟเฟกต์มากกว่านี้อะครับมันจะดูแบบต่อให้แพงพี่ก็เอานะเพราะมันเท่ตัวละครที่พี่จะมาเล่นนะครับก็ เป็นตัวละครที่แบบว่าค่อนข้างโกงในระดับหนึ่งนะ คือต่อให้เราจะสามารถแบบ ถูกฆ่าตายหรือว่าโดนโหวตออกไปนะครับเราก็ยังสามารถกลับชาติมาเกิดได้นะครับ โคตรโกงนะครับ โอ้โหเดิมทีพี่ก็เห็นแต่ในอนิเมะนะแต่ว่านี่คือแบบในเกมก็สามารถเกิดขึ้นได้อะครับ โอเคนะสปินมาอยากกลับชาติไปเกิดแล้วน้อง หลบเลยดอกนี้ คือตอนนี้มีไคจูนะครับพี่ต้องระวังนะ พยายามอย่าแบบว่าไปแบบว่าใกล้ชิดใครมากเกินไปนะ ทุกคนโหวตสีชมพู โอเคชมพูก็ชมพูไป
ฉันเป็นหมอฉันจะชู
ไม่เป็นหมอแต่ไม่ชุบแต่ว่าเลือกที่จะ report What the fuck โอเคตอนนี้มีแบ็กแจ็คนะครับ
จูแม่งตาม
เพื่อนเราใจเย็นๆนะเพื่อนใจเย็นๆนะ
หมดยาก
ยังไม่อยากหว่าเหวโดดเดี่ยวนะ คือตาแรกก็ยังรอดนะครับ รอบนี้ ไปยังไงดีอะไปด้านขวาเดี๋ยว เฮ้ยตามมาไหมอะ เขาก็รู้ดิว่าเราเป็นแฝงอะ โหเล่นไม่เซียนเลย คือมันออกจะเงียบไปหน่อย ได้สร้างสีสันนิดนึง นี่เอ้ยเข้ามาเหรอเข้ามาเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูเจออะไรไม่รู้ทุกคน เฮ้ย เจออะไรไม่รู้เมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้นี่จอมตะกะ กูลงท่อ
お前はもう死んでいる。何？
กูลงท่อ เฮ้ยเอากูบัก เดี๋ยว คือ ร่างพี่อยู่ในท่อแล้วแต่ว่าคือวิญญาณน่ะอยู่ในไส้ตัวนี้ โอเคไคจูช่วยหน่อยไม่ไหวละ อุ้ยไคจูวิ่งเข้ามาไคจูเร็วเร็วเร็วไคจูช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเร็วช่วย แตก <laughs> ได้ก็งี้แหละเล่นตัวโกงอ่ะเนาะ <laughs> เล่นตัวโกงมันก็งี้แหละอุตส่าห์กะว่าจะแบบเกิดใหม่อะไรเงี้ยในต่างโลก มันไม่ให้โอกาสพี่ได้เกิดเลย ได้พวกนี้มึงเจอ ไม่ได้มีแค่เองไงน้องที่มีคนเดียวเว้ยพี่ก็มี <laughs> ทุกคนดู นี่คือพลังอำนาจ พี่บอกเลยว่าบทนี้เป็นบทที่ คือค่อนข้างจะโกงนะครับบทนี้บอกไว้ก่อน อยู่ตรงนี้แหละกลัวโดนปาด ไอ้สองตัวนี้เป็นแฝงทั้งคู่ปะเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้พี่จะยืนอยู่ในวงกลมตรงนี้นะครับถ้าครูดาวพี่ไม่เสร็จพี่ก็จะไม่ออกจากตรงนี้เพราะว่ามัน พี่ลงคาถาอาคมเอาไว้ ตาย มาดี โอเค <laughs> อันนี้เป็นหมอปะ จริงด้วย มึงเป็นหมอมึงเป็นหมอเป็นหมอ โอเคแล้วไงอะ แล้วไงอะ มันจุกมันจุก จุก จุกเหรอจุกเหรอ เชี่ยแมปแม่งก็ใหญ่ซะด้วย ยืนจุงนี้ปะเล็ง เปื้อแตก ไปไหนไปไหนไปไหน ดักหน้า <laughs> มันจุกมันจุก เฮ้ยมันโดนแล้วนะเฮ้ยมันไม่ตายเฮ้ยเกม โดดท่อละน้องโดดท่อหรอ พี่ก็บีเหมือนกัน ภาษาอะไรแบบไคจูอ่ะมันเป็นบทเด็กเล่นโอ้โห ดูดิครับตานี้ยังไม่ถึง3 นาทีเลยเกมจบแล้วอ่ะ เอา
<sighs> I don't want to move.
คือไคจู พี่หายอะครับ
Unless it's to assassinate a god.
เจียมแกล้งพี่ปะเนี่ย พี่ต้องมาเล่นบทเกย์ซะงั้นนะครับ เกย์แจ็คนะอย่าเข้าใจผิด เนี่ยมันต้องมีบุคคลในนี้เลยแหละที่เป็นไคจูแล้วก็แบบว่า แบบแย่งบทพี่ไปนะครับ โอ้ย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 ระวังนะครับระวังนะ โอ้ยเสี่ยวเหลือเกินเสี่ยวเหลือเกินไอ้น้อง ปิดไฟนี่ทีไรนี่แบบ น่ากลัวทุกคนเลย เดี๋ยวนะ คือตอนนี้มีบทวิศวกรแล้วก็มีหมอ โอเคนะเดี๋ยวเราจะทำการดักที่ห้อง ห้องอะไรอ่ะเราจะไปดักที่ห้องพยาบาลนะครับ อุ้ยตายสอง
ส่วนสีส้มเราก็เลยไปโจมตีสี
ไม่ เราเป็นนายอำเภอแล้วเราอะไปแทงไอ้เหลืองเพราะไอ้เหลืองอะมันปาดเรามีคนชุบเรามา
แดง
เราได้มาแล้วหนึ่งตัว เอ๊หมูอ้วนอยู่นิ่งๆนะ เป็นแฝงมาเนี่ยเพื่อน เป็นแบบเป็นวัวแต่ว่า มีมีดมีปืนอะไรเงี้ยปะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะน่ากลัว แม้แต่แบบว่าคนที่แบบว่าแต่งตัวแบบดูธรรมดาธรรมดาก็ดูน่ากลัวไปหมดเลยอะ เวลาไอเซน อีกบทเดียวแล้วก็ ชนะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่วิ่งออกมาจากตรงนี้มีศพปะมีศพปะ โอเคนะไม่มีละ โอ้ยวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาดิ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  skibidi dom dom yes yes มาดิ มาดิ จับให้ทันละกัน โทษทีน้องตัวพี่มันเล็กมันก็เลยพลิ้ว เอ้ไม่ได้ไม่ได้คือเราต้อง โอ้ยว่าจะออกไปที่โล่งกว้างซะหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นที่แคบนะครับมันจะเสียเปรียบ โอเค3 วิกูกดปุ่มรัวๆกูรู้แล้วว่าใครเป็น ค้าง เกมจบแล้วเนาะ ไปได้เวลาบอกลานะครับ โอ้ยคือมันจบแล้วคุณนาย แปลงตัวแบบตัวซะอ้วนขนาดนั้นนะเต็มจอเลยอะ ลาก่อนครับ
ไม่ใช่ดิ อ๋อมไอเนี่ยสีเงินมันเป็นทุกคน
นี่จบ สีน้ำเงินเป็นอะไรอ่ะ โทษทีครับสีน้ำเงินเป็นเกย์นะครับเกย์แจ็คเกย์แจ็ค บอกแล้วอย่าให้พี่ได้เล่นตัวนี้ แม้แต่ไคจูก็ยังหยุดพี่ไม่ได้นะครับ คือช่วงนี้รู้สึกว่ามันแปลกไปนะครับพอดีว่าเวลาเล่นเนี่ยก็คือแบบมันจะมีการกระตุกนิดนึงนะครับจากนั้นก็ จะเด้งมาหน้าเกมนะแต่ก็ดีแบบ ไม่ต้องค้างที่แบบว่าหน้าไอ้นี่เร็วเกินไปนะ โอเคปิดไฟดิ มันรอละนั่นไงกูรอละ ไม่ได้แดกครับบอกไว้ก่อน มันคือการคาดเดา เอ้ยนี่ตาม หมอ ขมือบ เอางงอ๋อ เอ้ยไอ้นี่คนดีอะ ฮัลโหลเพื่อน กลัวอะไรโหลนายเป็นไอ้นี่ไม่ใช่หรอ โอเคช่างมัน ขี้เกียจพูดด้วยละ นี่แดก จุ๊บแจง โอ้กำลังจะกินอยู่เลยอีกนิดเดียว คือสีเหลืองเป็นคนดีนะครับ
ดูเดียว
สีเหลืองเอ้ยผมจะไม่บอกบทนะเพราะว่ามันมีแบ็คแจ็คก็คือสีเหลืองเป็นบทดีบอกแค่นี้แหละสงสัยสีอะไรบอกมาได้เลย
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลฟังดีๆนะ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ย
ฟังดีๆ ตอนนี้มีพระราชาเดี๋ยวผมโหวตให้ดู2โหวตโอเคเปล่า ผมเป็นคนดี
โอเค
จริงหรือเปล่าเหอะ
คือสีน้ำเงินทำไมต้องโบยผมอะถ้างั้นผมขายบทคุณนะเอาไหม
ดีหรือเปล่า
ผมขายบทคุณนะถ้าคุณแบบไม่หยุดอะผมก็เป็นลูกเรือกับคุณนั่นแหละเอางี้เดี๋ยวผมโหวตสีแดงนะ
แหม ไอ อา
ผมจะโหวตสีแดง
อาสี
ให้ดูว่าโหวตผมจะมี2โหวตหรือเปล่า อ่ะรอดูได้เลยครับ
ไม่รู้ว่าจิมโมโม
ไม่ใช่กูยังไม่ได้เป็นฆาตกรนะแต่ กูแค่เอาไปชุบ
อ่ะเห็นปะ
ถ้าไม่ใช่ฆาตกรนะไม่ใช่กูไม่ใช่ฆาตกร
เฮียคือแบบร้อนตัวชิบหายเลยอะ โอเค ไอพระราชานะมึงเดี๋ยวมึงโดนนะเดี๋ยวมึงโดน พี่จะเก็บมันไว้เป็นคนสุดท้ายนะครับพระราชา มันก็ต้องแบบว่ากินเบี้ยกินขุนก่อนแล้วค่อยเอาพระราชาคนสุดท้าย พร้อมอิ่มพร้อมอิ่ม ฝั่งนู้นไม่แก้เลยวะ ขอสักทีนึงนี่ โอเคจบ สวัสดี ว้าว สวัสดีครับผู้
ไม่น่าเชื่อมันเลยเหรอ ไม่ เพื่อนไม่น่าเชื่อมันเลยเหรอดีไหม
ดูดิดูดิมันร้องใหญ่เลยมันร้องใหญ่เลยอ่ะอยู่ในกระเพาะ
มึงทำมึงเจ๊กู มึงหมอตาย
วู้
มั่วเพื่อน
easy
อ่ะ
คือพี่บอกแล้วตัวเนี้ยมันโกงชุดทองอ่ะ
มั่วนะ
ก็คือแบบว่ามันจะมีความตัวเล็กอ่ะมันจะแบบชิกชิกชิกอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราสามารถหลบหลีกได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็อาจจะเห็นได้ว่าตอนที่พี่บวกกับ ไคจูนะครับก็จะเห็นว่าสังเกตถึงความพิ้วของพี่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คือคลิปหน้านะครับคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่เล่นอะไร แล้วถ้าคอมเมนต์ใครอ่ะ มีคนกดอะไรเยอะที่สุดนะครับพี่จะเอาคอนเทนต์นั้นมาพิจารณา